ดี ขี้เกียจหาอะไรแดกระหว่างทางหาแดกยาก จะรอดปะวะ
วันนี้ เราก็จะไป Mutianyu Great Wall กัน ที่นี่ Google Map ไม่เสถียรนะครับ มันจะ delay ไม่ค่อย real time ใช้ Map มี เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีนี้กัน
Hello ตอนนี้เรากำลังเดินไปเพื่อจะไปขึ้นรถไฟฟ้ามาถามใครก็ไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้เรื่องไม่ใช่เขาไม่รู้เรื่อง การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่พยายามเดินทางเก่าโอเค เข้าเรื่อง ตรงนู้นก็ไม่ให้เข้า ตรงนี้ก็ไม่ให้เดิน สรุปเมื่อวานเดินไปร่วม10 โลได้ ที่นี่ไม่มีขี้หมาเลย
หรือ แล้วหมาสักตัวก็ไม่มี
เอ้ยไม่ใช่อะไรวะ เดี๋ยวก่อน
หมาล่า
หมาล่า
หมาล่าของจริง
อันนี้ที่มาของคำว่าหมาล่า
เนื้อหมาทำ
เขาล่าหมาไปหมด ปักกิ่งไม่มีหมาเลยสักตัวเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้าเราต้องข้ามไป โอเค เดินดีๆนะครับเพื่อน เพื่อนใส่กางเกงอะไรอ่ะ <laughs> เพิ่งจะเห็น นึกว่าใส่กางเกงยีน เดี๋ยวเถอะ หนาวร้องโบก ใส่เกงวอร์ม เหรอ ดีกว่านั้นเหรอ
ดีกว่านะ
ขวาหรือซ้าย อ๋อเก่ง เก่งขึ้นมาละ
ไม่ขันก็ซ้ายอ่ะ
หวานเป็นไง หลง วันนี้เราจะไม่หลงนะฮะ เราจะไม่หลงวันนี้
ไปออกไป
เฮ้ย เข้าทางโน้นเหรอโก ทางโน้น นี่ ไม่หลง ฮะ ตรงนี้เลยครับพี่ ไม่ต้องไปวนละ หลายรอบ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ก่อนจ้า
เดี๋ยวเพิ่งถอดถุงมือให้ก่อน ดึงซิปด้วย
โอ้ตาย
ปล่อยปล่อยมันรูดไม่ได้ เอาดีๆ เอาไปเลย
อันนี้ไม่ใช่ละไม่ได้
ทำไมอ่ะ ก็ได้นี่นะ เหลือกี่บาทอ่ะไม่ดู โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ เพี้ยนเหมิน บน นี่เพี้ยนเหมินเราจะไป ยง ซี่เหมิน เปิด
We are arriving at
โอ้ยอุ่นจังเลย
Tianmen Station. 东直门站到了。We are arriving at 东直门 Station.
เฮ้ยโอเค นั่นป้ายลาย13คือลาย13ซี่ นี่วันอาทิตย์นะเนี่ยแต่คนเยอะมาก เวียง ทางออกซี เราไม่ได้ไปรถไฟต่อ
อ๋อไปต่อที่
เหลือ47
เราก็เติมมาหรอ10หยวนเนี่ย เติมอีก10ไหมอ่ะ
ฮะ
เติมอีกไหม
เติม <laughs> เอาเติมทีละใบ วิธีการเติมนะครับ เติมอีกเท่าไหร่100เหรอ
เฮ้ยเยอะไป 20ก็พอมั้ง
ฮะ เฮ้ย
เติมมาเยอะฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวคือเราต้องไปรถเมล์เนี่ยมันกี่บาท
ไม่รู้
ถ้าเดี๋ยวก็ไปแลกคืน
เหรอ
เออมันแลกคืนได้
Fish
English
โอเค เมื่อกี้กูขึ้นไปแล้ว
โอเค ลา รีเชน อ่านถูกหรือเปล่า เสียบการ์ดเข้าไปในรู กด เราก็
Pay in cash
Pay in cash ใส่เงินไปในช่องนะครับ ช่องบนที่มีไฟ ปุ๊บ โอเค นางก็จะบอกว่า อะไรวะ reach out เหลือ 147 หยวนอ้าว
โอเค
มันจะมีป้ายบอกอะ916ทางไหนวะ ข้างๆร้าน KFC คนที่เดินนำหน้าเราเนี่ยเหมือนจะหลงเหมือนกันเพราะว่าเดินช้า ถ้าไม่หลงจะเดินเร็ว โอเค เราก็จะมาเจอ ตรงเนี้ย ที่มันมี KFC เนี่ย นี่แหละที่มี KFC เนี่ย ก็เดินไป นั่นไง 916 ฉันเจอแล้ว
คุณนะ
รอด้วย รอฉันด้วย 916 Expressway มันจะมี 916 ธรรมดากับ 916 Express รีวิวเขาว่างั้น
ลบไป ไป
นี่ แต่ว่ามันจะจอดป้ายเดียวกันนะครับ 916 ธรรมดา 916 Express ให้พยายามสังเกต คำว่า Express 916 ข้างหลังอ่านว่า Express 916 ข้างหลังอ่านว่า Express
มั่ว
นี่อันนี้ของจริง 916 Express ตอน จะขึ้นนี่ก็โอเคอยู่หรอก แต่ตอนขึ้นไปแล้วนี่ดิ เราต้องไปต่อแถวอ่ะ อันนี้ 918 ไฟนี่ 918 916 บัตรแท็กอะ
เจ็บไปแล้วอ่ะเออ
ให้แล้ววันนั้นใช่ป่ะเออ Mutianyu Great Wall โอเค ขึ้นรถมาแล้ว เราก็นั่งใกล้ๆคนขับแล้วกันเผื่อจะถาม โอเค ลง
อ๋อ เขาบอก
station station
ว่าเลยเบย อะไรทุกอย่าง มาได้ครับ เมื่อกี้คนขับบอกแล้วลงหัว เรินอะไรสักอย่างออกเสียงอย่างนั้นแล้วก็จะ เขาก็จะมีป้ายบอกหน้ารถ ก็คอยอ่านให้ดีมันจะอ่านว่าหัวเรยประมาณนี้แหละ ตั้งใจดูป้าย ตอนจะลงเพราะว่ามันต้องไปต่อรถอีกต่อหนึ่ง คือลาย23หรือลาย24โอเค เสาไฟฟ้าแรงสูงที่นี่เป็นรูปหัวใจนะครับ แสดงว่าประเทศนี้มีแต่ความรัก ป้ายนี้แหละ
各位乘客，怀柔北大街到了，请您从后门下车，下车请刷卡。
We are arriving at
怀柔北大街。
เชียร์ชิงเด้อ
Hello, photo here. Here. Photo here. Here, bus. Hey. Hello. Hello.
ในรีวิวบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาคุยอะไรกับเรา ไม่ต้องสนใจเขาไฟเขียวแล้วเร็วโห วิ่งหนีมาเลย ยังไม่สำเร็จ ถึงแล้ว H23 หรือ H24 โอเค สายไหนก็ได้
One day two bus. 1 hour 20 minutes one bus. Long time.
ตอนนี้เราก็มายืนรอรถ สาย H23 หรือ H24 นะฮะ เขาบอกว่าสายไหนก็ได้ สองสายนี้ เขาจะลงกันหมดอะตรงนั้นอะ วันนี้กูรู้สึกดีใจมากที่เจอแดด อุณหภูมิร่างกายเริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศแล้วล่ะ แต่ว่า มีแดดมันก็ดีนะ รอรถเมล์อยู่ยังไม่มา ไหนวะ โอเค บาย เกือบแล้ว สนทนากับแท็กซี่ โดนจิก วิ่งข้ามตามมาจากฝั่งนู้น คือ คุยเพลิน ถึงป้ายพอดี
ไปไม่ถูกเหรอมานี่มานี่ตามมาเดี๋ยวพาไปเคยมาแล้วกูลงผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไม่น่าหรอกลองดูอะเห็นป้ายแล้วฮะ ไม่ต้องกลัว
โอ้โหทำเรียนเหมือนเรียนมา เชี่ย
หน้าที่ตกใจอย่างเดียวเฮ้ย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 
รำคาญว่ะ
กูใส่โลก
โลกอยู่แล้วบอกว่าโลก อ๋อใช่ต้องเดิน ต้องไปได้หรอก โอ้ย ปลาเขียว
มึงเหอะ
ใช่ไหม คืนนี้เห็นสันปลาเขียวเลย โอ้โหกระต่ายน้อยเรืองล่า
ก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ ซื้อตั๋ว shuttle bus ก็ต้องนั่ง shuttle bus ขึ้นไปอ่ะ ไม่งั้นต้องเดินขึ้นไป แล้วก็ ตั๋วเข้า ตั๋วกระเช้าขาขึ้นขาลง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ซื้อน้ำดื่มไปด้วย พร้อมอาหารโอเค คือเรื่องที่จะมาเมืองจีนเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะ Women Men อ่าฮะ นอนในห้องน้ำได้ไหมอุ่นอ่ะ
จะนั่งยอง
อ้าว
จะลำบาก
จะยืนเหรอ
โอ้ยมีน้ำเช็ดอ่ะ
เตรียมอะไรมามั่งอ่ะ
มีคนเช็ดตูดไปด้วย
เออก็เอาอันนั้นแหละ ร้อยเรื่อง มึงมันร้อยเรื่อง ทำยังไง ฟรีทิชชู่ <laughs> มันมีแค่ตู้ไว้ให้ดูเฉยๆ โอ้ยให้ทางไหนอ่ะ มีถึงว่าโอเค เห็นบอกว่า มันมีเฮ้ยมันให้ไปใช้กระดาษทิชชู่ โอ้น้ำอุ่นนี่หว่า มึงล้างได้ไงน้ำอุ่นอ่ะกู มึงไม่เอาฝาออกมา เอาแล้วจะสอดไปได้ไงมันก็หกสิ เออ เอา มาแล้วเหลือไหมเนี่ย ลวก เร็วๆอย่าลีลา